สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสูตรวิ่งบนสูตรที่สองนะคะ สูตรก็คือตัวนี้นะคะ จะใช้หลักแสนนะคะ บวกด้วยหลักแสน แล้วก็บวกด้วยหลักพันนะคะ แล้วก็บวกด้วย ร้อย ครั้งที่สองนะคะ หรือร้อยคอสองนะ บวกด้วยร้อย คอสาม แล้วก็บวกด้วยร้อยคอสี่ ก็ เท่ากับบวกศูนย์นะคะ สูตรเนาะ อ่าเราจะลองทำย้อนหลังกันดูนะคะ อของวันที่ งวดวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งทับหกทับหกสามนะคะ ที่เราทำย้อนนี่ก็คือ เพื่อให้เห็นถึงวิธีการทำนะคะ อ่า ก็ อันนี้ผลของงวดก่อนนะคะ อืม เราก็จะเอาหลักแสน หลักแสนก็คือศูนย์นี่นะคะ ศูนย์ บวกด้วยหลักแสนอีกก็คือศูนย์ บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันก็คือหนึ่ง บวกด้วยร้อยครั้งที่สอง ร้อยครั้งที่สองก็คือตัวนี้นะคะ เลขหน้าครั้งที่สองนะคะ ตัวนี้ก็คือสองนะคะ บวกด้วยร้อยครั้งที่สามก็คือเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็คือเลขหนึ่ง บวกด้วยร้อยครั้งที่สี่นี่นะคะ ก็คือสามก็จะเท่ากับเจ็ดนะคะ ตัวนี้ วันนี้ได้เจ็ด ผลที่ออกก็คือห้าหกเจ็ดนะคะ ข้างล่างสองสี่เข้าเจ็ดนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรวิ่งบนนะคะ อ่า มาดูของวันที่สิบหกเดือนที่หกกันบ้างนะคะ ผลของงวดก่อนแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะ รางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัวก็คือสองสี่วิธีทำก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้หลักแสน หลักแสนก็คือแปดนะคะ เอามาตั้งเลยค่ะ แล้วก็บวกด้วยหลักแสนอีกครั้งหนึ่ง ก็คือแปด แล้วก็บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันก็คือหนึ่ง บวกด้วยร้อยครั้งที่สอง ก็คือสองนี่นะคะ บวกด้วยร้อยครั้งที่สามก็คือห้านะคะบวกด้วยร้อยครั้งที่สี่ก็คือห้านะคะ ตัวนี้ อ่า แปดบวกแปดบวกหนึ่งบวกสองบวกห้าบวกห้าก็เท่ากับเก้านะคะ ตัวนี้ ผลของงวดนี้ก็คือ เก้าหกเจ็ด ข้างล่างออกหกสี่นะคะ เข้าเก้านะคะ ไปเข้าหลักร้อยนะคะ มาดูของวันที่หนึ่งบ้างค่ะ หนึ่งเดือนที่เจ็ดนะคะ ทับหกสาม ผลของงวดก่อน วิธีการทำก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้หลักแสน ก็คือห้านี่นะคะ บวกด้วยหลักแสนอีกก็คือห้า บวกด้วยหลักพันนะคะก็คือหกนะคะ บวกด้วยร้อยครั้งที่สองก็คือแปดนี่นะคะ ตัวนี้นะคะ บวกด้วยร้อยครั้งที่สามนะคะ ก็คือหกนี่นะคะ บวกด้วยร้อยครั้งที่สี่นะคะ ก็คือห้านะคะ ก็จะได้ ได้ห้าค่ะตัวนี้ ผลก็คือ ออก สองห้าแปดนะคะ แปดสาม เข้าห้านี้นะคะ มาดูของวันที่สิบหกเดือนเจ็ดกันบ้างค่ะ ผลของงวดก่อนนะคะ สามสี่เจ็ด สองห้าแปดนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างล่างออกแปดสาม สามหกสอง ศูนย์เก้าห้า สามศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าสี่นะคะ วิธีทำก็เหมือนเดิมนะคะ เอาหลักแสนก็คือสามนะคะ บวกด้วยหลักแสนอีกครั้งหนึ่งก็คือสาม บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันก็คือเจ็ด บวกด้วยร้อยครั้งที่สองนะคะ ก็คือศูนย์ บวกด้วยร้อยครั้งที่สามก็คือสาม บวกด้วยร้อยครั้งที่สี่นะคะก็คือศูนย์ ตัวนี้ก็จะได้เด่น ได้หกนะคะ ได้หก ผลของงวดนี้ก็คือ สองแปดหก ห้าสามงวดที่ผ่านมานี้นะคะ ก็เข้าหกนะคะตัวนี้เข้าหก เราจะมาดูของงวดใหม่กันบ้างนะคะงวดที่จะถึงนี้นะคะ วันที่หนึ่งเดือนที่แปดนะคะ ก็ รางวัลที่หนึ่งนะคะก็คืองวดที่ผ่านมาก็ แปดเจ็ดสาม สองแปดหกนะคะ ข้างล่างออกห้าสาม ค่ะ วิธีทำก็เหมือนเดิมนะคะเอาหลักแสนนะคะก็คือแปดนะคะ บวกด้วยหลักแสนอีกครั้งก็คือแปด บวกด้วยหลักพันนะคะก็คือสามนะคะ บวกด้วยร้อยครั้งที่สองก็คือห้านะคะ บวกด้วยร้อยครั้งที่สามก็คือหกนี่นะคะตัวนี้ บวกด้วยร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขสี่นี่นะคะ ก็เอามาบวกกันทั้งหมดนี้ ก็เท่ากับสี่นะคะ ส่วนผลก็รอก่อนนะคะ รอผลเนาะ อ่า จะให้ดูชัดๆ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ